ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาดัดแปลงนะครับ รีโมทนะครับรีโมท เราจะทำเป็นแบบ แบตเตอรี่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปซื้อถ่านมาบ่อยนะครับ ซื้อถ่านรอบนึงครั้งละร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ไม่ไหวนะครับ ผมก็ดัดแปลงนะครับ ก็ถอดนะครับ ถอดสายนะครับ แล้วก็แกะเนี่ยครับตัว สปริงของถ่านออกนะครับ เพื่อจะ ใส่ บอร์ดแล้วก็บอร์ดชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ก็งัดออกนะครับ งัดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ บอร์ดที่เราใช้นะครับ มีตัวชาร์จแล้วก็ไฟออกห้าโวลต์แล้วก็ ช่องแบตเตอรี่นะครับ สังเกตขั้วบวกลบให้ดีนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ มีบอร์ดแล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับ ก็บัตรกีนะครับ ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบให้ให้ตรงขั้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ระหว่างบัตรกรีนะครับ ก็ ระมัดระวังนะครับ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนแบตนะครับ ก็คือแบตเตอรี่นะครับ มันหมดบ่อยมากหมดเร็วนะครับ แล้วก็ต้องซื้อครั้งละเป็นร้อยบาทนะครับ แบตเตอรี่อย่างอัลคาไลน์ก็ร้อยกว่าบาทนะครับสี่ก้อนนะครับ อ่าต่อมานะครับก็ต่อ ต่อขั้วต่อนะครับที่ต่อเข้าบอร์ดนะครับ บอร์ดคลีเข้ากับ บอร์ดนะครับบอร์ดชาร์จนะครับ บอร์ดชาร์จตัวนี้เราก็เอา อ่า อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เสียบเข้าก็ชาร์จได้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็มาทดลองนะครับ ลองเสียบ อ่าไฟ จ่ายไฟเข้านะครับ เปิดก็ติดปกตินะครับ นะ ก็ใช้งานได้นะครับ ก็เจาะนะครับ เพราะว่า ใส่อุปกรณ์ไม่พอนะครับ ก็เลยต้องเจาะนะครับ เพราะว่าบอร์ด บอร์ดชาร์จมันค่อนข้าง ใหญ่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็เลยต้อง เจาะเพื่อใส่บอร์ดชาร์จนะครับ อัดเข้าไปนะครับ ก็เจาะในส่วนของด้านล่างนะครับ ของรางถ่านนะครับ แล้วก็เจาะให้เป็นแนวยาวนะครับ เพื่อจะวางบอร์ดชาร์จลงไปนะครับ อ่าพอเจาะเรียบร้อยนะครับ ก็ลองมาทาบนะครับ เอาแบตวางเข้าไปนะครับ แบตจะวางด้านบนนะครับ แล้วก็บอร์ดชาร์จก็วางตรงที่เราเจาะนะครับ อัดเข้าไปนะครับ ก็ สามารถใส่ เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวก็ลองปิดฝาดูนะว่าจะ อัดเข้าไปพอดีไหมนะครับ ประกอบเข้าไปกับเหมือนเดิมนะครับ ลองปิดฝาก็เรียบสนิทดีครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ เวลาชาร์จเราก็ดึงบอร์ดชาร์จขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้เสียบ สายได้แล้วก็ชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ ยู เอส บี ของโทรศัพท์นะครับ นี่ครับอะแดปเตอร์นะครับ ก็สายโทรศัพท์ของเรานี่ครับ ได้แล้วครับ ไม่ต้องไปซื้อถ่านบ่อยนะครับ แก้ปัญหาได้ ประหยัดได้เยอะครับ สวัสดีครับ